สวัสดีค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาทาครีมกันเหมือนเดิมนะคะ นี่ขั้นตอนแรกของแป้งเลยก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้เอเต้เพื่อความปังค่ะ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมลงเซรั่มนะคะ ไม่ว่าจะก่อนนอนหรือตอนเช้านะคะ ก็ลงด้วยเซรั่มขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็ล้างหน้าด้วยสบู่น้ำนมข้าวสครับนะคะ แล้วก็ตามด้วยไนท์ขมิ้นหอมนะคะ กับไนท์นมข้าวนะจ๊ะ แต้มลงไปเลยนะคะ ทั้งสองตัว แล้วเดี๋ยวเรามาเกลี่ยให้เข้ากันนะจ๊ะ เกลี่ยพร้อมกันเลยนะคะสองตัว หลายๆคนถามว่าทำไมถึงใช้คู่กัน ทำไมต้องใช้คู่กันนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เหมือนตัวเนี้ยแม่บอกเลยว่าในน้ำนมข้าวนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยอิ่มน้ำนะคะ นี่ผิวหน้าไม่แห้งนะคะ แล้วก็2ตัวนี้จะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เหมือนกันนะคะ แต่จุดเด่นของน้ำนมข้าวนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ย อิ่มน้ำนะคะ ผิวหน้าไม่แห้งเลยนะคะ นี่ ดูเนื้อครีมนะคะ เกลี่ยเนื้อครีมให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ และเหมือนใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องรอยดำจากสิวนะคะ แป้งแนะนำเลยนะคะ ใช้คู่นี้นะคะ รอยดำจากสิวเนี่ยจางเร็วมากนะคะ รอยดำจางเร็วนะคะ 2ตัวประสานกันนะคะ จะช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ผิวหน้าดีคูณ2เลยบอกเลยนะคะ แล้วก็ เซรั่มนะคะ เซรั่มจะช่วยเรื่อง รูขุมขนกระชับนะคะ ตัวนี้รอยดำรอยแดงนะคะ สิวฝ้ากระนะคะ จะช่วยสลายฝ้าได้เร็วนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึมเร็วนะคะ นี่แค่นี้เองนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ อยากมีผิวหน้าปังนะคะ เลือกใช้เอเต้ไว้นะคะ แป้งใช้เองมานะคะ เกือบ7ปีแล้วนะจ๊ะ นี่ ดูได้เลยนะคะ ผิวหน้าไม่บางแน่นอนนะจ๊ะ นี่นะคะ อยากมีผิวปังนะคะ อย่าลืมนะ เอเต้ไว้นะคะ สวยรวยครบจบในแบรนด์เดียวนะจ๊ะ แป้งก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทุกพื้นที่นะคะ สนใจทัก inbox มาได้เลยค่ะ